โอ้ยโอ้ยมันพ่นไฟมันพ่นไฟพ่นไฟเฮ้ยจะตายจะตายเราจะตายเราจะตาย เอาล่ะครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MisterSixth แล้วเราก็อยู่กันในเกม Ark Survival กันนะครับวันนี้ของเราเฟื่องฟูสุดๆเตรียมของมาขนาดนี้แน่นอนฮะ ไปบวกบอสแน่ๆเราจะไปโชว์กันเลยเปิดคลิปงี้ทีไรนะบอกแม่งลงทุกที นี่ ผมไป เพาะพันธุ์น้องๆมาเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะ โอ้เลือดยังไม่เต็มเลยว่ะ จะไปสู้ไหวไหมเนี่ย อาจจะรออีกสักแป๊บนึงแล้วกันนะให้เลือดน้องๆเต็มก่อนนะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อน้องๆสักตัวเลยนะก็ไม่เป็นไรผมคิดว่า เดี๋ยวตอนไปแมป DLC นะครับก็จะเริ่มมีการตั้งชื่อน้องๆให้ครบทุกตัวเนาะ เพราะว่า แบบว่าแมปนี้มันไม่ได้ตั้งชื่อมาแต่แรกแล้วอ่ะมันก็เลยปล่อยไปอย่างนั้นก่อนนะครับ แล้วก็มีพลแท้ง2ตัว เหมือนเดิม มีหน่วยบัฟ <laughs> แล้วก็นี่ เห็นมีคนมาบอกมีน้องมาบอกในคอมเมนต์นะครับว่าบอสมังกรมันค่อนข้างยากนะผมก็เลยเอามาหมดเลย นี่สไปโน เอามาครบหมดแล้วก็นี่ด้วยขาดไม่ได้เลย <laughs> พระเอกของเรานะ มี ชุดเทคด้วยน้องไดโนเสาร์ โอเค แล้วก็ส่วนตัวเราเองเนี่ยมีปืนนะ ปืนเทคซ่อมมาแล้ว แล้วก็เอานี่มาเผื่อด้วย นี่เนี่ย แล้วก็ลูกซองนี่ก็ไม่รู้เอามาทำไมเหมือนกันนะครับแต่ว่า ก็เผื่อๆไว้นะเผื่อๆไว้ ส่วนฮุกนี่ก็ผมไม่รู้ว่ามัน คือในแมปบอสมังกรเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีลาวาอะไรพวกนี้ด้วยนะซึ่งผมก็กลัวจะเป็นเหมือนตอนไปตะลุยถ้ำลาวานะครับก็เลย เอามาด้วยเผื่อไว้ แล้วก็กระบอกน้ำลืมไม่ได้เลยเพราะว่ามันร้อนมากๆในนั้นนี่กระบอกน้ำ2อัน โอเค เดี๋ยวรอกันแป๊บนึงนะครับให้เลือดของน้องๆเรารีให้เสร็จก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปสู้กับบอสทีเดียว โอเคเราจัดวางไดโนเสาร์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้ามันจบไวเนี่ยผมจะยินดีมากๆเลยนะรอบเนี้ย <laughs> คือเขาบอกว่าบอสเนี่ยมันจะพ่นไฟนะครับแล้วทีเนี้ยไฟมันจะ burn เลือดของไดโนเสาร์เราเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าจำที่น้องเขาบอกไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็น 25% นะครับ ซึ่งมันก็อันตรายมากเลยเพราะว่าไดโนเสาร์เราเลือดเยอะนะผมก็เลยอยากจะให้มันจบไวที่สุด หวังเลยแหละว่ามันจะต้องจบไวที่สุดนะฮะ ก็ส่วนเราจะลงไปยิงเองหรือ ใช้ไดโนเสาร์ตัวนี้ยิงก็เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับเลือดน่าจะพอขึ้นกันพอสมควรแล้วครับ ไปลุยกันเลย ไอ้ จะเอาหน้ามาจิ้มทำไมเรา โอเค แล้วก็นี่ของผมเตรียมมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้บางอันเนี่ยผมก็หามาได้แค่อันเดียวนะคือขี้เกียจไปลงถ้ำอีกนะเพราะบางอันมันเข้ายากอะนะ ผมก็เลยเอามาแค่อันเดียวก็เลยไม่มีตั้งไว้ที่บ้านนะครับแต่เดี๋ยวจะไปลงมาเพิ่มแหละจะตกแต่งบ้านหลังสุดท้ายที่เกาะส่วนตัวนะครับ โอเคไป จะลงบอสกี่ทีก็ตื่นเต้นทุกทีเลยเว้ย ไปเลย จะได้ไม่เสียเวลา คิดว่าทุกตัวน่าจะเข้ามาได้หมดนะครับอันนี้ขยับมาอีก โอเค เบียดเบียดกันไปก่อน <laughs> อันนี้บอสมังกรนี่ผมยังไม่เคยลงจริงๆนะเคยเห็นแต่คนเขาลงนะครับ ก็ต้องมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่เห็นบอกว่าบินได้ด้วยนะ อยากได้เลยว่ะแม่งบินได้ด้วย <laughs> ไปเลย โอ้ย ลุยลุย เปิด buff ก่อนเปิด buff เปิด buff โอเค ทีนี้ ปรับให้ทุกตัวเป็น natural เดิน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  ไปเดินเดิน เฮ้ยมีเหวอีกแล้วว่ะผมเกลียดเหวว่ะ <laughs> จะตกเหวอีกไหมเนี่ย บอสอยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่ไงบอส เราทำยังไงอะหลบหลบเดินเดินเร็วเดินหลบโอ้ย เราจะสู้บอสยังไงวะ ไม่มีนกมาด้วยดูดิ เอ้ย โอ้ย ทำไงอะแล้วทำไงบอสจะลงมา บอสไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมีลาวาด้วยเชี่ย นี่ยิงปืนแม่ง เอ้าทำไมยิงปืนไม่ได้อะ เฮ้ยทำไมยิงปืนไม่ได้อะ ยิงปืนในนี้ไม่ได้หรอ โอเคเอาไปสู้เลยทั้งนั้นอะ เฮ้ยยิงปืนไม่ได้ครับ โอเคปืนธรรมดายิงได้อยู่แต่ว่าปืนเทคยิงไม่ได้นะ ไดโนเสาร์เราจะตายไหมวะเนี่ยลงไปในลาวาแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยมันพ่นไฟมันพ่นไฟพ่นไฟเฮ้ยจะตายจะตายเราจะตายเราจะตาย เร็วรีบฆ่ามันเร็วเราจะตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้าผมจะตายจริงนะเนี่ย รีบฆ่ามันเร็ว ไอ้เชี่ยมีไฟมาอีกแล้ว รีบฆ่ามันสไปโนรอเดสไปแล้ว โอเค ให้ไดโนเสาร์เราขึ้นมาก่อนเลยได้ป่ะ เดี๋ยวมันแช่ลาวาผมไม่รู้ว่าเลือดลดไหมในลาวา โอ้ อ๋อ เราได้บอสมังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สุดจัด โอเค ขยับมาก่อนเลยเพื่อความปลอดภัย อ๋อ ขอดูก่อน นี่แน่ ได้อะไรมาบ้างเนี่ย อ๋อได้หัวมังกรด้วยเฮ้ยทำไม element ได้มาเยอะขนาดเนี้ย เฮ้ย element ได้เยอะจัด แต่ทีเนี้ยเรา เอ้าอันนี้ก็ใช้ไม่ได้อยากลองลงไปดูในลาวา ว่าเลือดมันจะลดหรือเปล่านะครับ โอ้โห โชคเลือดมาเลย เหลือ 20,000 ไม่รู้ว่าลาวาเลือดลดไหมนะ ก็ ไม่เป็นไรยังไงเราก็สำเร็จแล้วครับ อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวไปปิด buff ก่อนปิด buff ก่อน เดี๋ยวมันจะร้องทั้งวัน <laughs> โอเคปิด buff แล้ว เร็วมากเลยนะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าทีเล็กเราโหดด้วยนะครับรอบนี้นี่ทีเล็กเท่าไหร่วะเนี่ย8 หรือ 10 ตัวไม่รู้เดี๋ยวนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวครับทีเล็ก10 ตัว หรือว่า8วะกูตกเลขวะเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่านั่นแหละ แล้วทุกตัวมันก็โหดหมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวรุ่นลูกที่ผสมออกมาเรื่อยๆนะ สุดยอดจริงๆว่ะกองทัพนี้กองทัพที่พ่อภูมิใจ <laughs> ฟาร์มเพื่อพ่อนะฮะเกิดมาเพื่อพ่อ เย้เรามาเช็คของกันก่อนเลย มันยังปลดล็อกไม่ทุกอย่างแฮะ ทำไมของพวกนี้ถึงยังไม่ปลดล็อกวะ มันมีบอสอีกเหรอ เท่าที่ผมรู้มันมีแค่3ตัวนี่เพราะว่ามี3เสาใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่ก่อนดีกว่าก่อนจะมาเช็คของกันเดี๋ยวไปดู ที่ภูเขาไฟ ไปดูกันบนภูเขาไฟก่อนนะว่า ไอ้บนภูเขาไฟที่ผมเห็นแท่นที่มัน มีเหมือนแท่นบน3เสาเนี่ยมันทำอะไรได้นะครับ โอ้เข้ามาแล้วร้อนเผาเลยกู อึ๊บ เนี่ยมันมีประตูมีอะไรด้วยเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ Access to Tech Cave เข้าไปใน Tech Cave เหรอ โอ้ต้องใช้พวกโทฟี่ด้วยเหรอ อ้าวอย่างนี้เราตั้งไว้ที่บ้านอ่ะอย่างนี้เราก็ต้องไป ฟาร์มเพิ่มใช่ไหมเนี่ย โอ้เราต้องไปเก็บอัลฟาทุกตัวเลยครับดูดิ ต้องเก็บอัลฟาทุกตัวที่มีในแบบนี้เลยนะ โอเคไม่น่าจะใช่เรื่องยากนะเพราะว่าเรา ไดโนเสาร์ใต้น้ำเราโหดอยู่ ส่วนบนดินนี่ไม่ต้องพูดถึง <laughs> โหดจัดอยู่แล้ว โอเค พอทำได้ครับ อันนี้โอเคโอเคก็เดี๋ยวไว้มาเข้าอันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอไปสร้างบ้านก่อนนะเพราะว่าที่ผมมาลงบอสมาก่อนเลยเนี่ยเพราะว่านี่ผมอยากปลดล็อกของเทคทุกอย่างเลยนะครับเพื่อที่จะได้ไปนั่งสร้างบ้านเนาะ โอเค แต่ก็ตัวบ้านนี่ก็คงจะนานน่าดูเลยนะ เพราะว่าผมจะต้องไปฟาร์มไปอะไรด้วย แล้วก็ค่อยๆสร้างอ่ะ ผมก็เลยจะไม่น่าจะทำเป็นแบบ timelapse เหมือน2คลิปก่อนแล้วนะครับ คือจะสร้างให้เสร็จแล้วก็พาทัวร์ทีเดียวเลย คือจะสร้างบนเกาะบนอะไรให้เสร็จก่อนนะ เฮ้ย มีเครื่องโคลนนิ่งแล้วนี่ไง โอเค เราเอาไดโนเสาร์เข้าไปโคลนในตัวพวกนี้ เอ้ย ไปโคลนในเครื่องนี้ได้ครับ ทีนี้ก็ แทบไม่ต้องเพาะพันธุ์แล้วเนี่ย แต่ว่าถ้าเพาะพันธุ์อ่ะ มันก็จะมีสิทธิ์ได้ตัวที่แบบ stat สูงกว่าไง แต่ถ้านี้คือก็เอา stat เท่ากันมาเลยนะครับ สำหรับสายขี้เกียจ แต่ว่า ไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรเพิ่มหรือเปล่านะ ส่วนผสมอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวไปลองดู แล้วก็ ของ Tech Windows โอเค เฮ้ย อันนี้ก็ยิงพลาสมาได้เหมือนกันนี่ว่าเป็น tech ของไอ้นกที่มันนั่งได้3ที่ครับ ไอ้นกที่มัน แบบว่า ชอบบินหนีเราอะ แบบเจอแล้วปุ๊บแล้วมันจะบินหนีเลยอะ อ๋อโอเค แล้วก็มีอานของอาน tech ของฉลาม โอเค ยิงปืนได้เหมือนกัน tech door frame tech grenade อันนี้ดูไปแล้ว แล้วก็เสื้อ โอเค เสื้อมี jetpack ด้วยนะครับ อ๋อไออันนี้น่าสนใจว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปตะลุย map ด้วยชุด tech สักวันไหม น่าสนนะ น่าสน อ้าว อันนี้เหมือนถุงมือแล้ว <laughs> ไม่มีคำอธิบาย ได้แค่นี้ ส่วนในพวกเนี้ยอีก4อันที่ยังไม่ปลด5อันเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะต้องเข้าถ้ำนั้นก่อนนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่คิดไว้ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันเหลืออันเดียวแล้วนะครับ โอเค ก็ครบหมดแล้วพวกนี้ เดี๋ยวเราก็ไปสร้างบ้านได้เนาะ แล้วก็ part หน้าเราก็อาจจะไปตะลุย map กันก่อนด้วยชุด tech นะครับ กลับบ้านก่อน ไปตั้งเสาที่เราภาคภูมิใจกันดีกว่า แต่ว่าอันนี้อาจจะตั้งไว้มุมนี้นะครับ เพราะว่าเหลือ1มุมพอดีเท่าที่ผมคิดไว้นะ มุมนี้ก็อาจจะไม่ได้โชว์ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอันนี้บ้านนี้แค่ตั้งเป็นตัวอย่างนะครับ ว่ามันจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวไอ้ที่โชว์จริงๆเนี่ยคือบ้านหน้านะ บ้านที่จะไปสร้างที่เกาะ เราก็เริ่มเดินทางกันมาจนใกล้จะจบซีรีส์ของแบบ island แล้วนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ ได้เห็นการพัฒนาของผมไหม หรือว่า มันยังแบบว่าเหมือนเดิมนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ แล้วก็ถ้าใครที่มีอะไรแนะนำหรือว่า เท่าที่ดูกันมาแล้วเห็นว่าเอ้ยควรจะเพิ่มจุดไหนลดจุดไหนหรือพัฒนาตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาติชมแนะนำกันได้นะครับ อันนี้ผมต้องการเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปทำ trophy กันก่อน ใส่เข้าไป อึช อ๋อ ได้แล้วนี่หัวมังกร อ๋ออย่างเท่เลยว่ะ แต่ว่าด้านนี้ไม่ค่อยได้โชว์อ่ะ <laughs> ให้น้องกิก้าดูไปก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นบรรพบุรุษกิก้าก็ได้นะ หน้าเหมือนกันอยู่นะ <laughs> มาตั้งธงต่อ ซึบตั้งไว้ตรงไหนดี นี่แล้วกัน อ๋อนี่ไงมีเขียนข้างบนด้วยว่า ธงบอสได้แค่150อันนะครับถ้าเราจะวางอ่ะโอ้แต่150อันจะฟาร์มถึงเหรอวะ แต่ก็อาจจะถึงนะ เราอาจจะไปฟาร์มทำบ้านอ่ะ <laughs> โอเค ทีนี้ ชึบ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  ตรงยังวะอ๋อ โอเค โอ้แต่มันค่อนข้างมืดเลยว่ะ ก็ artifact อันนั้นคือมันเหลือนะครับก็เลยเอามาตั้ง <laughs> ไม่มีอะไร <laughs> เดี๋ยวขอดูปรับแสงแป๊บนึงนะโอเคสรุปแล้วว่าแสงอย่างนี้คือดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรแล้วก็ยืนดูความภาคภูมิใจนี้กันดีกว่าอ๋อ ดีแล้วดีแล้วที่มันจบไวนะเอาจริงๆอะไม่งั้นนี่แบบ แตกรัวๆแน่สไปโนที่แตกไปนี่คือ เลือดมัน30,000เองนะครับก็คือมันแบบบอสยังเลือดแบบเพิ่งลดต่ำกว่าครึ่งหลอดเดียวเองนะสไปโนตายอะคือถ้ามันนานกว่านี้อีกสักนาทีหนึ่งนี่ผมคิดว่าไดโนเสาร์ที่เรามีทั้งหมดน่าจะตายหมดเลยนะครับดูจาก damage ที่มันทำใส่สไปโนอ่ะแต่ก็จบมาได้แล้วก็โอเคและเราก็เดินทางมาถึงจุดที่เราฆ่าบอสครบทั้ง3ตัวของแบบนี้แล้วนะครับเป็นบอสที่ต้องเรียกมานะ เดี๋ยวต่อไปก็คงจะไปสร้างบ้านใหม่ไว้ที่เกาะส่วนตัวแล้วก็ตะลุยกันด้วยชุดเทคนะครับแล้วก็จับเจ้าไททันด้วยนะไม่ลืมใช่ไหมไดโนเสาร์ที่จับยากที่สุดในแบบนี้แหละไม่พลาดแน่ๆ <laughs> ก็วันนี้ก็คงต้องจบกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย นี่คือบ้านที่เราออกแบบไว้แต่แรกนะเป็นไง ตอนแรกๆอาจจะมองว่ามันแบบว่า ทำไปทำไมใช่ไหมฮะ ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้บ้านหลังนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วดู นี่ทุกมุมถูกประดับไปด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ไม่มีมุมไหนโล้นนะ ไงพอแสงไฟเริ่มเปิดครบหมดก็สีเริ่มสวยแล้วนะครับ อ๋อ โคตรเจ๋ง ดู มีความสุขจริงเลย <laughs>